พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ โดยพระอาจารย์ธีระ พระไร้นาม
ผู้พ้นแล้ว สมบูรณ์แล้ว เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน
แต่ละวัน มีเรื่องราว ที่ พวกเรา ได้ ทบอยู่ตลอดเวลา เรื่องราวทั้งหลายที่กระทบ มันแสดงความจริงอยู่ที่จิตตลอด ทุกขณะที่มีการ รับรู้ทุกขณะที่มีเสียงพูดขึ้นมาในใจ ทุกขณะที่กำลังอ้าปากพูดอยู่ตอนนี้ ทุกขณะที่แสดงความจริงอยู่ตอนนี้ มันปรากฏอยู่ที่จิตตลอดเวลา ผู้ที่ตื่นรู้อยู่ภายใน เห็นเสียงที่กระเพื่อมอยู่ในใจตอนนี้ เห็นเสียงนี้กระเพื่อม ให้ค่า ให้ภาษาให้ความหมาย พวกเรา ก็ไหลไปกับภาษากับความหมาย ไหลไป ถือครองความหมาย โดยที่ไม่รู้เลย ผู้ใดที่รู้ความจริงนี้เห็นความจริงแบบนี้ ย่อมเกิดพุทธภาวะโปร่ง อ๋อขึ้นมา คือมันเห็นอยู่ที่จิตอยู่ตลอดเวลาตอนนี้ ผู้ที่รู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่ในใจแบบนี้ตลอด นี่คือผู้ที่ ปฏิบัติ ชอบตลอดเวลาปฏิบัติตรงตลอดเวลา เป็นอุชุสุปฏิปันโน อุชุแปลว่าตรงสุปฏิก็คือปฏิบัติดี สุแปลว่าดี ปฏิบัติก็คือปฏิบัติสุปฏิปันปฏิบัตินั่นเอง ปฏิบัติ มีสุนำหน้าแปลว่าดีปฏิบัติดี อุชุแปลว่าตรง ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงนั่นเอง บุคคลที่รู้อยู่ภายในแบบนี้เห็นเสียงที่พูดอยู่อย่างนี้ตลอดทุกขณะอย่างนี้ นี่คือผู้ที่ เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาสติสัมมาสมาธิ ย่อมเห็น ความจริงว่าที่รู้นี้ก็ไม่ใช่เรา ที่พูดอยู่นี้ก็ไม่ใช่เรา พุทธภาวะย่อมเกิดโปร่ง คลายออกจากความเป็นเราเป็นของของเราโดยสิ้นเชิง ประจักษ์แจ้งในธรรมธาตุหรือจิตของตัวเอง บริบูรณ์สมบูรณ์ พวกเรา ผู้ที่ เห็นแจ้งอย่างนี้ รู้เต็มหัวใจอยู่แบบนี้ คือผู้ที่ พ้นแล้ว สมบูรณ์แล้ว เป็นไปเพื่อ มรรคผลนิพพานโดยตรงเลย เป็นไปเพื่อการไม่เกิด และพวกเราก็รู้ว่าไม่เกิด ส่วนผู้ที่ ยังคงไม่เห็นตรงนี้ ผู้ที่ถือครอง ว่าตัวเองรู้แต่ ไม่เกิดพุทธภาวะ ไม่เกิดความรู้แจ้งว่าจิตตรงนี้พ้นแล้ว ผู้ที่ยังคงสรุปความรู้นั้นอยู่ ย่อมติดย่อมหลงอยู่ สุดท้ายก็หนีไม่พ้นทุกข์ คือ จะคิด จะคิดหาทางใหม่ๆไปอีก มีแต่คิดต่อไปเรื่อยๆ คิดต่อไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็จะมารู้ทีหลังว่ากำลังเล่นอยู่กับความคิดปรุงแต่ง ซึ่ง ก็ทุกข์ไปอีกนานเลยแหละ กว่าจะรู้อีกทีหนึ่งก็ อาจจะสายไปแล้ว เพราะฉะนั้น <coughs> ผู้ที่ ยังไม่ เกิดพุทธภาวะที่สมบูรณ์ในจิต คือยังไม่เห็นขันธ์ห้าพังทลายออกจากจิต ยังไม่เห็นอวิชชาพังทลายออกจากจิต ยังไม่รู้เลยว่า ตัวเองคือเนื้อใสบริสุทธิ์ยังไงที่มัน พ้นออกจากอาการปรุงแต่ง ยังไม่แจ้งยังไม่แตกฉานอย่างนี้ ผู้นี้ ย่อมได้ชื่อว่า เป็นผู้ที่ยังประมาท <coughs> ยังไม่บริบูรณ์ ยังสัจจะยังอ่อน เมื่อสัจจะยังอ่อน ยังไม่บริบูรณ์ในธรรม สุดท้ายก็หนีไปพ้นการเล่นกับการปรุงแต่ง แล้วก็ไปสรุปธรรม มีผู้ที่ ไปสรุปธรรม ด้วยความคิด คิดว่าเป็นอย่างนี้ คิด ถือครองให้ค่าให้ความหมาย ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ สุดท้ายก็ทุกข์ สังเกตง่ายๆผู้ใดที่ยังคง มีความวุ่นวายกับธรรมอยู่ นั่นคือลักษณะแห่งจิตที่ยังไม่บริบูรณ์ จิตที่บริบูรณ์แล้วจะไม่วุ่นวายกับธรรมะแล้ว จะไหล ไปก็รู้ จะไม่ไหลไปก็รู้ ย่อมเป็น กลางอยู่ ย่อมไม่ ถูกกระแสแห่งอาการปรุงคือไม่ถูกความคิด ลากไปถือครองความรู้ใดๆ คือรู้แจ้งว่าตัวเองไม่ได้เป็นอะไร คำว่าตัวเองในที่นี้หมายถึงว่าคือรู้แจ้งว่า ไม่ได้เป็นอะไรแล้ว อยู่ตลอดเวลา ไม่เกิดทุกขณะตลอดเวลา การเกิดก็คือการที่ถือครองอาการ สำคัญว่ารู้สำคัญว่าคิดสำคัญว่าถูก สำคัญว่า มีธรรม ผู้ที่ถือครองความรู้อยู่ ย่อมเป็นผู้ที่ยังหนักอยู่ ส่วนผู้ที่บริบูรณ์แล้วจริงๆนั้น เป็นผู้ที่ไม่ถือครอง ไม่ถือครองความรู้ใดๆ ความรู้ทั้งหลาย เป็นแต่เพียงของสักแต่ว่า สักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่า ปรากฏ มันเห็นชัดเจน ทุกขณะ ไม่ต้องไปพยายามด้วย ชัดเจนคือปรากฏเองสลายเองอยู่อย่างนั้น ชัดเจนคือที่รู้นี้ มันก็รู้เองของมันอยู่อย่างนี้ ย่อมมีแต่ ความอิสระจากทุกอาการ เป็นผู้ที่ มีเป้าหมาย เดียวคือ แผ่ความรู้นี้ ไปยัง สัพพะดวงจิตทั้งหลาย ผู้ที่ บริบูรณ์ในธรรมแล้ว ย่อม สร้าง กระแสแห่งธรรม คือย่อมเห็นว่าทุกดวงจิต เป็นเนื้อหนึ่งเดียวกันทั้งหมด ย่อมแผ่ ความรู้อันบริสุทธิ์บริบูรณ์นี้ไปยังทุกดวงจิต อันเป็นเพื่อน หนึ่งเดียวกัน สร้างทัศนคติ สร้างวิสัยทัศน์ อันเป็นเนื้อหนึ่งเดียวกันอยู่เสมอ ย่อมยิ้มให้กันและกัน ย่อมให้อภัยกันและกัน ย่อมไม่แตกแยก เมื่อ พวกเราเป็นเนื้อหนึ่งเดียวกันได้จริงๆ มันจะบูรณาการ มันจะบูรณาการ ขึ้นไปเรื่อยๆ พวกเรา จะถึงความบริบูรณ์อย่างนี้ได้ พวกเราจะต้อง แจ้งแทงตลอดใน อาการปรุงแต่ง ทุกขณะที่พวกเรา กำลัง อาศัยอาการปรุงแต่ง พวกเราจะต้อง ตื่นอยู่รู้อยู่เห็นอยู่ถึงอาการที่กำลังปรุงแต่งนี้ ทุกขณะเลย ย่อมเห็นทุกอาการ นี่คือผู้ที่ รู้รอบในกองสังขาร คิดอยู่ นึกอยู่ มีอารมณ์อะไรอยู่ ขณะที่รู้อยู่ย่อมรู้ถึงทุกอาการนี้เลย เพราะทั้งหมดนี้เป็น กระแสปรุงแต่ง เป็นกระแสวัฏฏะ ย่อมไม่หลงเลยแม้แต่เสี้ยวขณะจิต ย่อมบริบูรณ์อยู่ ด้วยความสงบร่มเย็น ย่อม ประกาศธรรมนี้ ด้วยความสงบร่มเย็น นะด้วยเทคนิค ที่ เป็นปราชญ์ ย่อมมีวิธีการ เพื่อ พาจิตที่หลงทั้งหลายให้ทวนกระแสเข้ามา เพื่อมารู้จักตัวเอง ความรู้ ใดๆก็แล้วแต่บนโลกใบนี้ ไม่มีทางที่จะเลิศไปกว่าความรู้จักตัวเอง รู้จักธรรมธาตุอันบริสุทธิ์แห่งตน รู้จักทุกอาการ ที่ กระเพื่อมปรุงแต่ง ย่อมไม่ไหลหลงยึด ย่อมไม่ ก่อภพก่อชาติ อันบริบูรณ์ อันมีอยู่แล้ว เมื่อตื่นรู้ เมื่อพวกเราได้ เห็นจริงๆว่าทุกอาการที่กระเพื่อมนี้นี่แหละคือวัฏฏะนี่แหละคือทุกข์ นี่แหละคือความโง่เขลาคือเห็นอวิชชา เมื่อเห็นสิ่งเหล่านี้ซึ่งมันเป็นความจริงที่มันบริบูรณ์อยู่ตลอด เมื่อพวกเราเห็นความจริง จิตมันคลายเลยมันหลุดเลยมันปล่อยเลย
แค่ตื่นรู้ ได้ไม่ลำบากทุกประการว่างจากข้างใน แค่ฟังทำให้เข้าใจความทรงจำอดีตเป็นเยื่อใยไม่ลืม เป็นเยื่อใยไม่ยาวว่าไม่เรา ทำต้องทำทุกอย่างให้วางให้ลืมเรื่องเก่าที่มันไม่มีตัวตนใดๆ